Haidilao Hotpot ครับ ชาบูหมาล่าสั่งตรงจากประเทศจีนนะครับ นี่เลยครับ น้ำซุปเข้มข้นฮะ น้ำจิ้มหลากหลายมากมาย แล้วแต่คุณจะประดิษฐ์ประดอยทำขึ้นมานะครับ นี่น้ำจิ้มผมมาสี่ห้าถ้วยเลยนะ นี่บาร์เขาเนี่ยน้ำจิ้มตักเอาเลยครับ คุณอยากได้แบบไหนเลือกเอาเผ็ดหวานเค็มเปรี้ยวได้หมดครับ อันนี้ครับหมูสามชั้น โอ้โหเนื้อสวยๆมันงามๆจุ่มในหม้อไฟหมาล่า อันนี้เป็นซุปสามสหายนะครับ กลมกล่อมมากเลยขอบอก ถ้าชิมกับน้องก็ตักเป็นหมูสับนะ ใส่ถ้วยมาแล้วก็ใส่ซุปเข้าไปนะ โอ้โห กลมกล่อมมากขอบอกจริงๆ อ่ะ ชิ้นแรกหมูมาแล้วครับ จิ้มน้ำจิ้มของน้องเขามีฮะสูตรของน้องเขานะครับ อันนี้ใส่ปากคำแรกฟับเข้าไปนะฮะ รสชาติน้ำจิ้มก็กลมกล่อมหวานๆนะครับ สูตรน้ำซุปก็เป็นหม่าล่าที่ผมว่ากลมกล่อมนะ ไม่ฉุนเครื่องเทศเกินไปนะ อ่า ชาปากไหมก็ไม่ชาเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นไส้เป็ดนะครับ เขาบอกว่าให้เราจุ่ม สามสิบ วินาทีนะครับ จะได้ไม่เหนียวเกินไปครับ อันนี้น้ำจิ้มสูตรของไส้เป็ดโดยเฉพาะครับ กินเข้าไปนะครับ จะเผ็ดๆ ถั่วๆนะครับ เป็นพริกกับถั่ว พูดเลยว่าอันนี้คำนี้น้ำลายไหล ชาปากมาก ขอบอก อ่ะ อีกคำหนึ่งเป็นน้ำจิ้มสูตรของผมเองนะนี้ ก็ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะฮะ ก็ชิมเข้าไป กัดเข้าไป แต่ว่าหมูเขาสดแน่นอนนะครับ ขอบอกเลยร้านนี้เด็ดจริงๆนะครับ น้ำซุปทั้งสองรสชาติ ใครที่ไม่กินหม่าล่าต้องมาลองร้านนี้ครับ อีกอันนึงครับ นี่หนวดปลาหมึกฮะ ขอบอกว่าหนวดหมึกนี่สดมากเลยนะ คีบไปหนวดใหญ่ๆโตๆหนึ่งจานสี่ชิ้น ใส่ไปในน้ำซุปครับนะลวกให้สุกกำลังดี คีบขึ้นมาครับ จากนั้นก็จะมีน้ำจิ้มสูตรสำหรับซีฟู้ดอีกนะฮะ น้องเขาตัดมาให้นี่เป็นถ้วยนี้ อือหือจัดไป ก็อร่อยดีนะครับสำหรับน้ำจิ้มสูตรที่เขาแนะนำมานะครับสำหรับการกินแต่ละอย่างนะ ใครยังไม่เคยลอง ผมก็ลองครั้งแรกฮะ ร้านนี้อร่อยจริงๆครับ ยอมรับเลยว่าของเขาเด็ดนะฮะ น้ำซุปถึงจะมีราคาการต้องจ่ายเงินนะฮะ ก็คุ้มค่ากับการที่เราเสียตังไปโอ้ภาคไปน้ำลายไหลไปอยากกินอีกนะฮะ อันนี้อีกถ้วยหนึ่งนะที่เป็นซุปสามสหายนะฮะกับหมูสามชั้นนะ ผมไปตักหมูชั้นมาเพิ่มอีกนะ แล้วก็ก่อนจบก็ปิดท้ายด้วยขนมหวานฮะไอศครีมนะฮะ นี่เยิ้มๆกันไปนะครับ